ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เบนเองนะคะ จากช่อง BENDAILYDAY วันนี้ได้ทำการเลิกที่จะมา สวอป maskingTape กันค่ะ คือทุกคนมันเยอะมาก แล้วก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันดองเอาไว้นานแล้ว แล้วก็แบบว่าเอ้ย จะต้องได้เวลาได้เลิกสักทีนะคะ ในการทำสวอปสักที คือแบบทุกคนสังเกตไหมว่ามันค่อนข้างเยอะมาก แล้วแบบ เฮ้ยเบนไม่ได้คิดว่าจะดองไว้นานขนาดนี้นะคะ แล้วส่วนตัวการเก็บ maskingTape เบนอะใช้เวลาเก็บ maskingTape มาแบบช่วงนี้ไม่ได้เก็บแล้ว ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เบนไม่ได้เก็บ maskingTape แล้วนะคะ เพราะว่าเบนไปเก็บการ์ตูนแทนก็เลยแบบ เพราะว่า maskingTape มันราคาเข้ากับการ์ตูนด้วยแล้วแบบ จริงๆอะเบนก็เก็บงานคนไทย แล้วก็เก็บงานที่เป็นของต่างชาติด้วย แต่ว่าของต่างชาติจะมีค่อนข้างน้อย เดี๋ยวจะเปิดกรุ maskingTape ทั้งหมดที่เราดองไว้นานแล้ว เพราะว่าเราต้องทำให้มันหมดค่ะ จะได้เก็บเข้ากล่องนะคะ ไปดูกันว่าเรามี maskingTape อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเป็น maskingTape ที่เบนมี แต่จริงๆอ่ะเบนมีตรงนี้ด้วย อย่าไปดู อันนี้เป็น maskingTape ที่ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็เลยเก็บไว้ที่นี้ maskingTape ที่เรามีแต่ว่าเราอ่ะ บางอันเราก็ไม่ได้ลงสวอตนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินแล้วเราก็ขี้เกียจด้วย <laughs> ความขี้เกียจเป็นเหตุนะคะ นี่ก็คือ maskingTape ที่ราคาโอเคย่อมเยา ย่อมเยามากๆ ก็เลยนั่นด้วยนะคะ ก็เก็บไว้ แต่อันนี้จะเป็นกล่องที่เราที่บอกว่า เราซื้อผ่านเป็นงานคนไทยมากๆ แล้วก็มีงานต่างชาติด้วยนะคะ อยากจะแกะให้ทุกคนดูกันนะ งานคนไทยก็จะเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้เราจะพูดก่อนว่ามันจะมีที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้ออย่างนี้ เป็นเนื้อกระดาษแบบเหมือนกระดาษย่นอ่ะ อันนี้จะสวยติด อะไรก็คือสวยมาก ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานคนไทยนี่ค่ะ เป็นงานคนไทย ราคาเรทไม่ได้แพงประมาณ120จนถึง250อันนี้คือเรทราคาคนไทย แต่ดูคุณภาพงานคือสวยมากทุกคน นี่คืองาน อันนี้เราเก็บอะเราสวอปหมดแล้ว จริงๆเราไม่กล้าใช้นะคะ อย่างอันนี้ มันจะมีที่เป็นแบบอันนี้นะคะ เป็นแบบใสๆด้วย ก็เริ่มนิยมมาทำกันนะคะ แบบนี้แบบใสๆเดี๋ยวขอโฟกัสนี่นะคะ แบบ แบบใสๆเนาะก็สวยแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเนื้อย่นเนื้อกระดาษย่นอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นเรียกเองว่าเนื้อกระดาษย่นตรงนี้จะมีความแบบ มันจะมีความเหนียวเหนียวแต่พอลงกระดาษในเนื้อกระดาษแล้วอะ มันสวยมากทุกคนแล้วก็จะมีแบบนี้ ที่เป็นวิ้งวิ้งแต่ว่าเรามีตัวสวอตนะคะ ส่วนใหญ่เป็นงานคนไทยที่เราตามจะอยู่ในนี้หมด แล้วราคาค่อนข้างแบบ ก็อย่างที่บอกค่ะอยู่ในเรทที่120 บาทจนถึง250ราคาไม่แพงกว่านี้ค่ะ แต่เรทจริงกลางๆอยู่ที่150นี่ก็คือนี้ก็คือ ถ้าแม่ถามว่าทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่เราไม่สามารถตอบได้เพราะว่า ไม่ได้ค่ะแม่ถ้าแม่รู้แม่จะด่าเอาค่ะก็เลยแบบว่าแต่จริงๆอ่ะเราซื้อเพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจของเราเรารู้สึกว่า เราอยากสนับสนุนงานคนไทยเพราะว่าจริงๆคนไทยหรืออะไรอ่ะมีฝีมืองานฝีมือคือ สวยมากแล้วก็ขายได้ดีด้วยนะคะเมื่อก่อนเราก็คิดว่าทำพวกงานศิลปะจะไส้แห้งไม่จ้าสมัยนี้เขาไม่ได้ไส้แห้งอย่างที่โบราณเขากล่าวว่าเป็นศิลปินอ่ะไส้แห้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะทุกคน คำเชื่อบางคำอ่ะเราต้องอยู่ที่ใจว่าเราอ่ะชอบอะไรแล้วเราทำให้มันสุดอ่ะเขาก็จะเห็นความพยายามของเราเองเว้ยอุ้ยคำคมก็มาว่ะ <laughs> ค่ะนี่คือสมุดที่ เราสวอปไปแล้วที่ใน maskingtape ตรงนู้นด้วยกับตรงที่เป็นกล่องด้วยนะคะ อันนี้เป็นสมุดของ ตัวมูจินะแต่ว่า ทุกคนดูอันนี้ไม่ใช่งานคนไทยค่ะเป็นงานของชาวต่างชาติที่มา งานทอยเมื่อปี2ปีที่แล้ว เราก็ซื้อมาเป็นอันแรกเลยที่เราลองซื้อมาเป็นชาวต่างชาติอันนี้เป็นของคนไทยนะคะที่เป็นพวก ขายหัวเราะอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นของ ต่าง อีกแบรนด์ญี่ปุ่นมาเหมือนกันมี3แบบนะคะก็จะเป็นลายนี่ลายกาแล็กซี่ลายพระจันทร์แล้วก็ลายราศีอันนี้เป็นงานคนไทยค่ะ นี่ก็งานคนไทยหมดเลยเห็นไหมงานคนไทยหมดเลย คืออันนี้ความยากคืออันนี้เป็นของ M&G ตอนรุ่นที่เป็นปีนักษัตรของ จอนะคะก็คือก็เป็นสนูปี้ใช่ไหมก็ได้อันนี้มาคือตอนนั้นเป็นได้ resale ก็คือเซลล์แบบ ก็คือได้มาแล้วน้องแบบน่ารักมากทุกคน ก็อันเนี้ยความอันนี้ของไดโซะค่ะ 60 บาท อันนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ แต่พูดตรงว่าเรามานั่งตัดกระดาษแล้วมานั่งใส่อย่างเงี้ย มันขี้เกียจ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นแบบไม่ต้องทำแล้ว ก็เป็นสมุดอย่างนี้เลย ก็เขียนไปว่า สวอต maskingTape นะคะ อันนี้ก็สวอตไปแล้วที่เป็นของ Novo So Cute ที่เรารีวิวสามารถไปดูได้นะคะ อันนี้เป็นของ Daiso อันนี้ก็เป็นของ Novo So Cute นะคะ อันนี้จะเป็นอันที่เป็นอันนี้เป็นของ Daiso หมดเลย เราเคยรีวิวไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นของ Daiso คือทุกคนเชื่อไหมว่าของ Daiso น่ารักมากอะราคา 60 อันนี้นะคะที่เราสวอปไปแล้ว อันนี้เริ่มมาฮิตมากขึ้นจะเป็นเหมือน die-cut เล็กๆที่อยู่ใน maskingTape ก็จะเป็นสีเป็นอะไรเนี่ยมาติดตรงนี้ ซึ่งเบนก็มีอันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เป็น die-cut เล็กๆเลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างลำบากก็จะมีเป็นพลาสติกแผ่นยาวซึ่งอันนี้ คือถ้าค่อยๆตัดแล้วมาแปะๆมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์เล็กๆ แต่ว่าลายสวย ซึ่งมาเพื่อความขี้เกียจโดยเฉพาะงงตัวเองเหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการสวอตไปแล้ว สวอตจนถึงตรงนี้เลย อันนี้เป็นของโมชิโมชินะ ที่แกะลำบากคือทำลำบากมากทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างลำบากตรงที่ว่ามันเป็นสติกเกอร์ที่ไม่ได้ตัดมาแล้วมันแปะได้เลย มันจะเป็นเหมือนกระดาษรองอีกทีก็ต้องแบบเอาออกแล้วก็ติด ซึ่งนั้นค่อนข้างยุ่งยากแต่มันจะทำให้ประหยัดหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันอะนี่ค่ะลายสวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวอปแบบของที่ราคา มันก็ไม่ใช่หรอกเป็นตอนแรกมันก็คิดว่าเอาไว้สวอปตอนทำรีวิวอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามั่วหมดแล้วจ้ะ อันนี้เล่มใหญ่สุดนะคะ อันนี้เป็น maskingTape ที่มันเหลือเราเสียดายเราก็เลยเอามาติด บางทีก็มาติดตามโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นศิลปะไป อันนี้นะคะ เป็นงานคนไทยเหมือนกัน อันนี้เราทำอย่างนี้ คือมันสวยมากทุกคน เห็นไหมคะ เนื้อตัวเนื้อเนี่ย เนื้อกระดาษมันจะอยู่ลงไปกับตามกระดาษใช่ไหม มันจะทำให้กระดาษแบบ เฮ้ย คือดีมันสวย อันนี้เนื้อ texture จะเป็นเนื้อแบบวิงวิงหน่อยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเราชอบอย่างนี้เลย แล้วแรกเราก็ไปทำแบบเล็กของมูจิใช่ไหม ก็รู้สึกว่ามันไม่สะใจมันนั่งตัด ก็เลยตรงนี้มันจะยาวเลยนะคะ ก็ได้แบบก็คือจะได้ความสวยงาม อันนี้ที่เราเคยรีวิวเป็นของ unbox ของมิวเซียมสยามไป ซึ่งทุกคนรู้ว่าอะไรความผีของเราคือ เราแกะยากมาก อันนี้เราอยากสะสมว่าเป็นงานของใครนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันนี้เป็นพลาสติกเนาะ คือสวยมาก อันนี้ก็จะมากลับมาดูที่สวอตงานที่เราได้มานะคะ เท่ พุ่งตรงว่าคืองานเยอะมาก แต่ว่าเราจะให้ดูงาน อันนี้เป็นงานของคนไทยนะคะ ที่เราสะสมมา นี่ อันนี้ตอนที่เราไปงานศิลปะคนไทยมานะคะ คือเยอะมาก เราจะเรียงเป็น texture เป็นหมวดหมู่ไปเลยนะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง คือใดๆก็คือแบบมันไม่ได้เยอะค่ะ แต่ ของมันคือแบบโอ เคกระจ่างเลยจ้า อันนี้เป็นธีมที่เราชอบมากนะคะ เป็นธีมอวกาศทุกคน น่ารัก อันนี้ซื้อจากร้านสตรอเบอรี่นะคะ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน คือน่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้เราซื้อจากสำเพ็งน้องลายน่ารักมาก เป็นน้องแมวนะคะ เราเป็นคนคลั่งแบบอารมณ์แบบ อวกาศ แล้วยิ่งเป็น เหล่าบรรดาน้องๆนะคะ ก็แบบ หลงไหลได้ปลื้มอย่างเงี้ย น่ารักมาก อันนี้เป็นงานที่อยู่มานานแล้วที่เราทำ unbox อันนั้นน่ะ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็น มีรองแล้วมันก็จะเป็นกระดาษที่ติด อันนี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างใช้ลำบาก เรา รู้สึกไม่ค่อยชอบ แต่ช่วงนี้คนมาฮิตแบบนี้กันแล้ว ซึ่ง ทำทำไม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นของที่เราซื้อจากแอปส้มนะคะ ก็คือ จาก Shopee นะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็ อันนี้เราซื้อจากจีนนะคะ เป็นพวก เป็นทะเล เป็นน้ำ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อนข้างชอบเนาะ อันนี้นะคะ คือแบบซื้อมาแบบครบซีรีส์เลยจ้า แล้วก็อันนี้เป็นของกิมมิคที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ สามารถไปดูคลิปเราได้ อันนี้เป็นธีมดอกไม้ ซึ่งเรารู้สึกว่า อุ้ยน้องน่ารักมาก แต่มันจะมีขนาดที่ ค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กมากเลย ถ้าเทียบกับขนาดธรรมดา อันนี้จะเป็นขนาดปกตินะ ก็ค่อนข้างเล็ก แต่ราคาค่อนข้างย่อมเยาก็คือ 39 บาท อันนี้ราคาประมาณร้อย เกือบ150อ่ะ เนี่ย ประมาณ150อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราซื้อจากที่จีนจ้า เราก็แบบว่า เป็นแบบอารมณ์แบบตั๋ว ticket นะคะ ซึ่งอันนี้ชอบมาก ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของ ที่เราเคยลงไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือค่อนข้างเยอะอยู่เด้อ ใดๆก็คือเยอะ อันนี้ก็จะเป็นจากแอปส้มนะคะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้สวอตนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราจะสวอตที่เราแบบเห็นว่ามันน่ารักดีเราก็จะสวอต อย่างตัวนี้เราไม่ได้สวอตนะคะ อยากจะเลือกสวอตนะ อันนี้เรามาดูงานคนไทยบ้าง อันนี้เป็นงานคนไทยแล้วนะคะ ที่เรา ที่เราสะสมมาหลายปีแล้วประมาณปีกว่าๆแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปงานคนไทยเลยงานศิลปะงานแบบตลาดนัดนักวาดนะคะอันนี้นะ อันนี้ของกิมมิกนะที่เราแต่ว่ากิมมิกเขาไม่ได้ collab กับศิลปินนะคะก็เลยราคาก็ค่อนข้างถูกหน่อย แต่ถ้ากิมมิก collab กับศิลปินจะราคาสูงขึ้นมาอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นงานของนักวาดกับทางกิมมิกเนาะอันนี้เหมือนกันค่ะเป็นกิมมิกกับcollab การลายเส้นก็คือสวยราคาอยู่ที่ประมาณ150กว่ามั้งหรือไม่รู้ประมาณครึ่งร้อย up ค่ะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของอะไรก็ไม่รู้เราตามเพราะน้องเขาน่ารักอันนี้ก็เป็นนักวาดชื่อดังอยู่เหมือนกันเรารู้สึกว่างานเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันที่เราตามเพราะว่าอันนี้เขาจะเป็นกิมมิคเกี่ยวกับคำ เรียกว่าภายในร่างกายของเรานะคะอันนี้คือว่าน่ารักมาก ส่วนอันนี้นะคะเป็นน้องแฮร์รี่พอตเตอร์คือ นักวาดคนเดียวกันนะคะน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คืองานเดียวกันแต่ว่ามันจะออกคนละสีเราซื้อช่วงนั้นเราอินจัดค่ะก็เลยซื้อเป็นสีขาวดำมานะ อันนี้กิมมิกกับแป๋วอันเนี้ยดังมากที่เขาเขียนอนุบาลหมีอะไรสักอย่างคือน้องน่ารักมากเลยซื้อนะคะอันนี้มาธีมเป็นกับข้าวอาหารอีสานแล้วซึ่งทุกคนดู คือนักวาดคือวาดสวยมากเราแบบ เราไม่คือทุกคนที่เราซื้อเพราะว่าเป็นงานวาดที่สวยมากๆนะ อันนี้ของติ่งเราเป็นติ่งเขาค่ะคือคิดมีมิวเซียมนะคะ จริงๆเขาออก masking tape มาหลายอันอันล่าสุดที่เราซื้อเขานะคะอันนี้ล่าสุดของที่ซื้อแบรนด์เขานะคะก็คือ เป็นรูปน้องผู้หญิงที่มีความสดใสแบบสดใสสุดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นของทางมีเหมียวสตูดิโอนะคะทุกคนโฟกัสซิโนโฟกัสโฟกัส ทางมีเหมียวสตูดิโอนะคะมีเหมียวสตูดิโอนะ อันเนี้ยจริงๆเขาออกมาหลายอันแล้วแต่เราเพิ่งซื้ออันนี้เก็บไว้ดองไว้นานมากอันนี้คือเป็นงานของ คนไทยนะคะที่เบนสะสมอยู่เนาะ ก็อย่าเบนจะสวอตให้ทุกคนดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เบนจะสวอตคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะให้ทุกคนเห็นว่า ทำกันยังไงเนาะแล้วอันนี้สิ่งที่อุปกรณ์ต้องใช้ก็คือ ที่คีบค่ะเพราะว่ามือเราค่อนข้างใหญ่ทำให้มันจะขาดอย่างที่บอกแล้วมีอุปกรณ์ช่วยแล้วก็ตังไกนั่นเองค่ะ มาดูกันจ้า เราจะใช้เล่มใหญ่เลยนะ อันนี้ก็เป็นการตัวอย่างที่เราสวอตให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่างานจะเป็นประมาณไหนเนาะคือแบบลายเราอันนี้คือมีความเบี้ยวโป๊ะมาก <laughs> เดี๋ยวเราก็สวอตให้ทุกคนดูแค่นี้นะคะ เป็นตัวอย่างกิมมิคเล็กๆ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน